สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง สี่สองห้า Degree Review Gadget นะครับ หลังจากที่มีเสียงเรียกร้องกันเข้ามามากนะครับ ที่อยากจะให้ผม review เจ้าตัว Sleeve สามหกศูนย์ เคส iPad มหัศจรรย์ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำตามคำขอของทุกท่านแล้วนะครับ ซึ่งจะมา review ตัวนี้ เจ้าเคส Sleeve สามหกศูนย์ ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นเอ่อของกระแสนะครับที่กำลังมาแรงนะครับ หลายคนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ใน review นี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นมันให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับคือโฉมหน้าของเจ้าตัว Sleeve สามหกศูนย์ มองแล้วเหมือนเคสทั่วไปนะครับ เหมือนเคสธรรมดาธรรมดาที่มาสวมกับ iPad mini ของเรา เพียงแต่ว่าด้านหลังนั้นมันไม่ธรรมดา มันมากับถุงมือมหัศจรรย์นะครับ ที่จะทำให้คุณพบประสบการณ์ใหม่ในการใช้ iPad mini ของคุณ วิธีการใช้มันไม่ต้องใช้สติปัญญาเลยครับ อย่างแรกก็คือเราเอามือนะครับ สวมเข้าไปข้างในนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยการใช้งาน iPad ของคุณจะเปลี่ยนไปนะครับ ลองสังเกตดูนะครับเนี่ยเมื่อเราสวมไปปั๊บเนี่ยมันจะทำให้การจับ iPad ของเราเนี่ยเปลี่ยนวิธีไปคือมันจะถือได้อย่างมั่นคงอย่างมากนะครับและสามารถหมุนได้ นี่คือการโชว์ควง iPad ครั้งแรกบนโลกนะครับที่ไม่มีใครกล้าทำให้ดูมาก่อนนะครับนี่นี่แบบนี้ก็ทำได้แบบนี้ก็ทำได้เห็นได้ชัดว่ามันมั่นคงมากนะครับและผมจะทดลองการใช้งานให้ดู สมมุติว่าคุณอยากจะเล่นเว็บไซต์นะครับเข้าไปดูข่าวฟุตบอลอย่างนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยการการใช้งานเนี่ยเราจะไม่ต้องไปถือ iPad อีกต่อไป คนทั่วไปเวลาถือ iPad เนี่ยเราจะต้องไปถืออย่างนี้ มันจะทำให้หนักมือ เพราะว่าเราจับแบบได้แต่มุมมุมปลายๆขอบก็เหลือให้น้อยเหลือเกิน มันลำบากมากครับ ทีนี้พอเราสวมเข้าไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าเหมือน iPad มันลอยอยู่บนมือของเราได้ ตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่ต้องลำบากหนักมือกับการถือ iPad เราจะสามารถวาง iPad ไว้บนมือ และสามารถเล่นอย่างนี้ได้ เมื่อเราจะอ่านข่าวเราก็ถือไว้เฉยๆ มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากที่ผมอยากให้ทุกคนได้ทดลองกันนะครับ ที่เหนือไปกว่านั้นเนี่ยนอกจากการที่จะใช้เล่นเว็บไซต์เนี่ยเราลองมาดูการดูวิดีโอของมันนะครับ การดูของวิดีโอของมันเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเคยพบประสบการณ์ที่ดูวิดีโอบนรถแท็กซี่ หรือว่าบนรถเมล์นะครับเรื่องถือสองมือลำบากโดนคนชนเนี่ยอาจจะถือหนึ่งมือพอคนชนมันก็มีสิทธิ์ที่จะล่วงหล่นได้ทุกเมื่อ อันตรายมากครับอันนั้นถ้าหลุดสวมเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะมีนักมวยเฮฟวีเวทเข้ามาชนเราป้างเนี่ยมันก็จะไม่หลุดไปจากมือเราได้มันแข็งแรงมาก ดูครับดูครับสมมุติตอนนี้กำลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวสิบริกเตอร์ มันจะไม่สามารถหลุดไปจากมือเราได้ มันจะสามารถนำทางเราให้พ้นจากอันตรายนี้ไปได้ แล้วเรามาดูวิดีโอนะครับ สมมติมาดูวิดีโอรถสิบล้อ กระทืบโลงคันนี้นะครับอ่าวิ่งเข้ามาน่ะมันสะดวกมากครับเพราะว่ามันเราไม่ต้องถือ iPad เลยเลย เพราะปกติเนี่ยการถือด้านข้างเนี่ยมันจะทำให้ถือลำบากมาก แต่เมื่อเราสวมตัวนี้ไปเอ้ยเบาๆหน่อยเงียบๆอ่ามันก็จะสามารถสวมอย่างนี้ได้ทำให้เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ ที่เราจะไม่ต้องถือ iPad ในการเล่นวิดีโอ นี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากของเจ้าตัว Sleeve สามหกศูนย์ ตัวนี้ แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ นอกจากมากับถุงมือมหัศจรรย์แล้ว มันยังสามารถกลายร่างเป็น ฐานตั้งมหัศจรรย์นะครับตั้งแบบนี้ได้เลยครับ ตั้งแต่นี้ไป iPad mini ของคุณก็ตั้งที่ไหนก็ได้ ทำให้คุณสามารถเล่นเว็บไซต์ อะไรก็ได้อย่างสนุกมือนะครับ โดยไม่ต้องไปเอามืออะไรไปถือนะครับ มือของคุณจะว่างพร้อมให้คุณไปหยิบจกขนมอะไรกินเข้าปากให้สบายใจ นะครับ หรือว่าคุณจะเปลี่ยนเจ้าตัวฐานตั้งมหัศจรรย์ให้เป็นฐานตั้งแนวนอนมหัศจรรย์นะครับ เอาไปตั้งอย่างนี้ได้ เหมือนเป็นกรอบรูปเคลื่อนที่นะครับ หรือว่าเราจะเอาไปดูวิดีโอ ก็สามารถตั้งบนโต๊ะได้ให้สบายมือไปนะครับ เยี่ยมไปเลย ผมก็อยากได้ใช้สักตัวที่บ้านนะครับเนี่ย นี่ดูครับ โอ้โห มันสุดยอดมาก เราไม่ต้องไปใช้มืออะไรเลย ฐานตั้งนี้มันคงมากครับ มันเหมือนกับเราไปปักหมุดยัดกับโต๊ะเอาไว้เลยนะครับ โอ้โห มันแทบจะไม่เคลื่อนเลยนะครับเนี่ย สุดยอดมากครับ เนี่ย นายคนดำนี่ก็บอกว่า Sleeve สามหกศูนย์ ให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปจริงๆ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเล่นดู เราอยากใช้มันมากเลย หาซื้อได้ที่ไหนเหรอ พาผมไปซื้อได้สินะครับเนาะใครๆก็ชอบกันทั้งนั้นนะครับ นะครับ นี่คือ Sleeve สามหกศูนย์ ด้วยความสามารถมากขนาดนี้แล้วเนี่ย ใครไม่อยากได้ก็บ้าแล้วครับเออทีนี้นะครับ นอกจากความสามารถมหัศจรรย์เหล่านี้แล้ว Sleeve สามหกศูนย์ ยังจะเติมเต็มความฝันของ พวกเรานะครับ หนุ่มๆ ชาวไทยและต่างประเทศต่างประเทศนะครับ ที่อยากจะฝันครั้งหนึ่งอยากจะกลายเป็นฮีโร่ นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้เรากลายเป็นฮีโร่ได้ ด้วยการที่ทำให้เรากลายเป็น ไอรอนแมนซื้อ Sleeve สามหกศูนย์ แล้วออกไปช่วยโลกกันเถอะ นกแอร์ ไทยก็บินได้การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า บินไปช่วยแล้ว รอก่อน ลมแรงจังเลย โอ้ โอ้วันนี้แดดมันแรงมาก เหมาะกับการบินจริงๆ